จ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาย่างเบิงบรรยากาศในสวนเนาะจ้าย่างชมต้นพร้าวของเฮาหลังจากคลิปก่อนเฮาได้แนะนำวิธีการดูแลและบำรุงบักพร้าวน้ำหอมของเฮาเนาะจ้าหลังจากเฮาแนะนำไปแล้วมื้อนี้เฮาจะพามาย่างชมเนาะจ้าย่างชมย่างเบิงว่าการเจริญเติบโตหรือว่าในบักพร้าว2 ปี 6 เดือนนี่เพิ่นต้นขนาดใดแน่ล่ะเนาะจ้าก็สำหรับเพื่อนๆที่กำลังปลูกกะลองเอาสูตรแล้วก็วิธีที่สวนอัยดาฟาร์มของเฮาได้แนะนำไปนะจ้าว่าวิธีการดูแลวิธีการรองก้นหลุมหรือวิธีการต่างๆเฮาก็จะมีเฮ็ดเป็นคลิปลงไว้ในหน้าช่องอยู่เนาะจ้าสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากดูแลแบบสวนเราก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้นะจ้ามื้อนี้ก็พามาย่างเบิ่งนะจ้ากับแปลงนี้ของเฮาก็จะมีอยู่100ต้น เดี๋ยวก็พาเพื่อนๆย่างเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้าช่วงนี้ฝนก็ได้ทิ่มช่วงไปเนาะจ้าน้ำในคลองของเฮาก็เริ่มแห้งไปหลายกะทั้งสวนของเฮาก็ได้เติมน้ำเปิดน้ำเติมลงในคลองหรือว่าในร่องบักพร้าวเนาะจ้าสำหรับการเติมน้ำลงในร่องเฮาก็จะพยายามเติมให้อยู่ในระดับเก่าเพิ่นเนาะจ้าระดับที่เฮาเคยเติมเฮาก็จะบ่เติมให้น้อยกว่าหรือมากกว่าเฮาจะให้อยู่ในปริมาณเก่าสำหรับน้ำที่ทางสวนเฮาใส่อยู่ก็เป็นน้ำห้วยเนาะจ้าเฮาจะใช้เครื่องโซลาร์เซลล์ดูดน้ำห้วยขึ้นมาใส่ในสวนของเฮาตรงนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้าของสวนเฮาก็คือเฮามีแหล่งน้ำที่เพียงพอให้เฮาได้ใช้ตลอดทั้งปี เพราะว่าคืออยู่สวนของเฮานี่ก็เป็นดินทรายถ้าแม่นว่าอึดน้ำแหน่จักหน่อยนี่ก็โอ้ก็สิยากแน่เนาะจ้ากับการปลูกบักพร้าวถ้าน้ำเฮาบ่หลายพอ เพราะว่าเพิ่นก็บ่แม่นว่าเพิ่นจะมักน้ำแฉะจนเกินไปแต่เพิ่นก็ต้องการน้ำอยู่ตลอดจั่งซี้นะคือได้ให้มีความชุ่มชื้นจ้ามื้อนี้ก็พามาชมนะจ้าพามาชมสวนพามาเดินดูในแปลง <laughs> พามาเดินเบิ่งในแปลงในรูปแบบของวิดีโอจังใดก็ฝากเพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้ากับสวนอัยดาฟาร์มของเฮาเนาะจ้า จ้า เพื่อนๆถ้าเบิ่งและมัก ถ้าเบิ่งและชอบอัยญดา ฟาร์มก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า ก็จะได้เฮ็ดคลิปนี่ละจ้าหลักๆก็จะเกี่ยวกับบักพร้าวของเฮานี่แหละ ปลูกบักพร้าวก็จะมีแต่คลิปกับบักพร้าวเป็นส่วนใหญ่เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ